สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
รถบ่เคย
<laughs>
มันผิดเนาะ
เอื้อยอ้ายพี่น้อง หลานชายมารับ สิเมือแล้ว อันนี้คือบ่ใส่บ่ได้บ่
ใส่
โฟมนะ
อันใบหูนะ
เออ อันนี้ใบผักหวานนะ อย่ามันหัก เอาอันนั้นออกบ่ได้บ่
ก็คันบ่เข้าใน
เออ เอาเข้าในนำได้บ่ นี่เอาแต่ผักหวานก็ได้
เป็นของบ่เปียกดอก
ใบบักหูดน่ะมันบ่สำคัญดอก เมื่อเฮาก็ตากเอา
ใบหูดนี่ว่ามันแนวมันแห้งได้
ของฝากพี่น้อง มีทั้งข้าวสาร หมากม่วง อาหารบ้านนอกเฮา หมากพริก ผักไทย
เออ อยู่ในก็มีสอบเขา
เออ มีสอบข้าวนำ ข้าวพี่น้องให้ผู้ละสอบสองสอบพี่น้อง จนเอาเมือบ่ได้ แปดกระสอบ นี่มาซ้อนก็มาฝากผู้บ่าวซอง
ม่วง ม่วงก็ครึ่งสอบ
นี่แม่มานะ โอ้
มายามเมื่อ
เขาได้ครึ่ง ได้ 18 สอบเด้ อันนี้เอาไปใส่
หวานไผ่
บ่ แล้วสิใส่ถุงต่างหาก
นี่ใส่ถุงต่างหากนะ
ไปใส่ให้เราเอื้อยอยู่ใน เอาไปให้เราโลดแม่
เราควรเราแต่ง
อย่าเราลืมได้ เอาไปให้เรามองเราแต่ง
บอกตากลำแล้วเมื่อเนาะ ไปไว้มันมุแล้ว
ว่าสิหน่อยเนาะ บ่หน่อย
เออ ผ่านบ่ได้บ่
ถามถึงซุปเปอร์โหลดโหลด
เสียอยู่บ่ถ่าน ถ่านดัง
ถ่านดัง
เออ จะเอียงจะอย่าแล้ว เออ
ถามซุปเปอร์โหลด ซุปเปอร์โหลดหลับได้ก็เอา
เออ
ใส่ถ่านกัน
ผักไส้ก็สิแพงนี่บ่จัก
แพงแล้วอะนะ
เป็นหมูดาใส่ถ่าน
สอบหนึ่ง 200,000 ปลาย
อาหารบ้านนอก ฮะ
200,000 ปลาย
สอบเวียนเท่านี้นะ ปาด
ปาดดิ
เห็นได้มันเราเอา
เป็นสองสามถุงแล้ว
ว้าย สาม
สามถุง
เขาตัวนั้นสี่มาแม่นบ่
ยังสี่สอบได้ ไปผาก อันสีใส่ของบ่เบิด
เอามาฝากมื้อน้ำหลังบ่
เออ ผักมันมีไส้เลย
เออ เดี๋ยวบ่แล้วก็ไปฝาก
น้องเขียน
เออ น้องเขียนใกล้
ก็คือไปเพื่อ
ๆ มีไส้ใกล้ๆ เด้ เดี๋ยวเอื้อยเอาไปฝากก็ได้
สาขาสีเมืองก็ได้ แล้วเขาจะออกไปลาดเอาดอก
ได้ได้ เดี๋ยวเอื้อยมาฝากให้
มันจะมันมีเขาเจ้า
มีพระเจ้าสิ
เขาเจ้าสอบหนึ่ง เอื้อยอ้ายออกมาเลยพี่น้อง เตรียมสิเมือ เนยสิเมื่อนำแม่บ่
ผมจะซ้ำเลยหาเม็ดมันก็
เมื่อนั้นไม่ทิพย์อะไรไหมบอกเพื่อนอะไรไหมเมื่อนั้นไม่ทิพย์มาอะไรไหม
ปูแป้งเอามานอกพี่ตี้ปูแป้ง
สบายดีไหมสบายดีกล้องสบายดีสบายดีเลยนี่ลูกข่อยเก่งปูแป้งมาไหมลูก
ลูกเพิ่นก็มานอนนำเมื่อคืนนี่เบิดกูคน
แป้ง มาแม่ปูแป้ง
อืม
ให้แม่ไอ้กินครับเปียให้มากินเมื่อน่ะอันนี้ลูกข่อยก็ได้
ลูกดก
มาเลยลูกมาตั้งแต่ลูกเจ้ากับแม่คือกันมาอันนั้นกับลูกข่อยคือกันตัดผมให้ได้เมื่อวานตัดผมสระหัวให้ผู้ใดเปิดตูดก็ลูกที่เอาลงผู้ใดเราตัดเอาลงให้บ่มัก
มักบอกคือกันมัก
บ่มักบ่
มาถ่ายรูปกับแม่กับพ่อดูนี่
มักได้มักบ่คือกัน
นี่มายืนทางหน้านี่ถ่ายรูป
คนหนึ่งผัดบ่มักเอาผมหนา
บอย
ไว้
กันน่ะจิตใจ
เอาไปหน้ามาพี่ลูก
ปูแป้งมาทางหน้าพี่
หน้าไปหน้าไปใจผู้ชายลูก
อ่าเผื่อสิเลี้ยงง่าย
ยิ่งเนาะจำได้ค่ะดอก
เออ
ได้เขาอยู่บ่
ไปนางบี้กับแม่ลูกข่อยคือกันได้นางบี้
น้องขนมแค่ขนม
มากันดิ
สิเอาผัวบ่สิได้เอาเงินให้เขาอีกเนาะลุงได้น้ำไข่อยู่
แต่เอาลูกเคยบ่เอาไปที่ซะลูกเอ้ย
1 2 3
แล่นไปน้ำมันโลดมันยากแม่บ่มีเงินค่าดอง
นั่นแหละคันแลนเนาะคือสิได้ดูกันนั่นล่ะ
ผู้ใดแล่นไปน้ำมันกูสิตัดมันออกจากกล่องมรดก
มันลงลายแท้
หลายพุทธผู้ใดฟังความผู้นั้นได้มรดกแม่ทิพย์ขนาดลูกแม่ทิพย์อยู่เมืองไม่กาแม่ทิพย์ยังบ่ให้มรดกนะสิบ่ให้ลูกอยู่เมืองลาวเบิดผู้ใดว่าฟังความจะสิฟังความอยู่นี่มันสิได้หลายกว่าหมู่อีนี่นะ
ตอบแล้วก็กันบ่แลนเขาเฮาบ่ได้ผัวเฮาบ่งามก็ว่าได้ เฮาบ่งาม
ก่อนกลับกินข้าวสามัคคี ปูแป้ง โอ้โห ปูแป้งก็มากินข้าวกินค่ำลูกสาวเอื้อยกับอ้ายเต็มเลย มาอีกสอง
บ่ไปเอาเด้แม่เอา
ไปดีไปดี
แม่เอาก่อนลูกนี่
มึงอยากเอามึงไปเอาแม่
บอกกินข้าวเจ้าอะไรลูกมึงกินข้าวเหนียวอะไรลูกจำจักไผสิเลี้ยงไผบอกกูเบิ่งคักล่ะ
กูนี่เลี้ยงมันน่ะแม่เอามามันบ่ไปเอาได้จับปั๊บบ่มาเหลียวเบิ่งหน้า
มันสิจมมัน
โอ้ฟังในก็กินข้าวพี่น้องโซเฟอร์เด้
ตัดนะ
โซเฟอร์กินข้าว
แบ่งไว้แล้ว
เอา
ว่าเป็นจริง
บ่วงตั้งให้นี่ลูกเด้อเอาบ่วงมากินบ่ได้กินข้าว
แบ่งไว้
ไปไหม
กินข้าวบ่อยากแซ่บพุ่นเลยเนาะผู้สาวบ่ได้มากินนำ
คนบางคนก็สิมาเอาเงินบ่ได้ซ้ำเอาตัวซื่อๆเนาะ
พิเศษบ่
เออพิเศษอยู่แล้วเออมันนี่เพิ่นสินุ่งเสื้อคู่บ่นี่ไปใส่ละหลานกู
อยากเก็บเขาอาบน้ำมันไปใส่ไว้
น้ำจ้ะ สิหลอดก็บ่นะ สิหลอด สิหลอด เอาไปเฮ็ดมื้อมันจันทร์อังคารนั่นแหละ ว่าเพิ่นดอก
สาวกินข้าวปลาผู้บ่าว แทนที่สิถาผู้บ่าวแล้วบัดยามกินหัวกินปลา
เออ บัดยามกินก่อนเนาะ มันยามเต้นไป
มา มากิน
แทนที่เราสินั่งถ่า อยากก็อดเอาแล้ว
สาธุ สาธุ
อยากกินพร้อมกัน เพราะว่ากิน เพราะว่ากินปลา
บ่ เพิ่นก็บ่ได้กินแล้ว เพิ่นนั่งอยู่
เพิ่นนั่งอยู่
ว่าได้กินน้ำปลาที่รู้ไหม
เมือแล้ว
เอาไปสิให้อีกแล้ว โอ้ย บ่ได้บ่น้ำตาตื้นบ่ได้ พาน้องไห้นะ น้องสิไห้นะ
เออ
แม่ โอ้ย เอื้อยแล้วแม่
น้องก็จะ
บ่ไห้นะบัดนี้ เออ แม่ไปเอาเงิน บอกแล้วแม่ แม่ไปเอาเงินว่าสิ บาย ไป เอากอดพ่อ
ไป ไป ไป
ถ้าสูสิไห้ให้กูออกเมือก็เลยสูก็พากันนั่งไห้บัดนี้ ไป ไป
บ๊ายบาย
เจอกัน
ใจเด้อลูกเด้อ
ถ้าสิไปแล้วไปกองเทพหันที่มาส่อส่วนวุ่นวายแถวนี้ เออ
เดินทางปลอดภัยเด้อ อยู่ดีมีแฮง
เจอกัน เจอกันปีหน้า เจอกันปีหน้า ไป โชเฟอร์
อ่ะ บาย เอาละ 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 ไป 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 กูจะไปเอาเงิน ไป
เมือปลอดภัย
ขอบใจเด้อเจ้าพี่
บาย เอาบ้านไปเรื่อยก่อนเด้อ เดินทางปลอดภัย ไปทางไกลแต่เนาะ